สาระดีๆ กับกองบริหารการคลัง
เรื่อง การเบิกจ่ายเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ การปฏิบัติงานนอกเวลาราชการต้องได้รับอนุมัติจากหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าของงบประมาณ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายก่อนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการเท่านั้น หากมีกรณีที่ราชการจำเป็นเร่งด่วนต้องปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ โดยยังไม่ได้รับการขออนุมัติจากผู้มีอำนาจ ให้แจ้งเหตุความจำเป็นที่ไม่อาจขออนุมัติก่อนได้ และให้เร่งดำเนินการขออนุมัติโดยเร็ว ใครบ้างที่เป็นผู้มีสิทธิเบิกเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ 1. ข้าราชการ 2. ลูกจ้างประจำ 3. พนักงานราชการ 4. ลูกจ้างชั่วคราว 5. ผู้รับจ้างจากการจ้างเหมาบริการตามข้อตกลงในสัญญา การขอเบิกเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ การปฏิบัติงานนอกเวลาราชการในวันทำการ ให้มีสิทธิเบิกเงินตอบแทนได้ไม่เกินวันละ 4 ชั่วโมง ในอัตราชั่วโมงละ 50 บาท วันละไม่เกิน 200 บาท การปฏิบัติงานในวันหยุดราชการ ให้มีสิทธิเบิกเงินตอบแทนได้ไม่เกินวันละ 7 ชั่วโมง ในอัตราชั่วโมงละ 60 บาท วันละไม่เกิน 420 กรณีมีความจำเป็นต้องปฏิบัติงานซึ่งเป็นภารกิจหลักของหน่วยงานเป็นครั้งคราว โดยให้มีสิทธิเบิกเงินค่าตอบแทนเป็นรายครั้งไม่เกินครั้งละ 7 ชั่วโมง ในอัตราชั่วโมงละ 60 บาท การปฏิบัติงานนอกเวลาราชการหลายช่วงหลายเวลาภายในวันเดียวกัน ให้นับเวลาปฏิบัติงานนอกเวลาราชการทุกช่วงเวลารวมกัน เพื่อเบิกจ่ายเงินค่าตอบแทนสำหรับวันนั้น การปฏิบัติงานนอกเวลาราชการที่มีสิทธิได้รับค่าตอบแทนอื่นของทางราชการสำหรับการปฏิบัติงานนั้นแล้ว ให้เบิกได้ทางเดียว การควบคุมการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการให้ปฏิบัติดังนี้ กรณีมีผู้ปฏิบัติงานนอกเวลาราชการรวมกันหลายคน ให้ผู้ปฏิบัติงานคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รับรองการปฏิบัติงาน หากเป็นการปฏิบัติงานเพียงลำพังคนเดียว ให้ผู้ปฏิบัติงานคนนั้นเป็นผู้รับรองตนเอง รายงานผลการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ ต่อหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าของงบประมาณหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่เสร็จสิ้นการปฏิบัติงาน การปฏิบัติงานที่เบิกเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการไม่ได้ การอยู่เวรรักษาการตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ การปฏิบัติงานนอกเวลาราชการที่ไม่เต็มจำนวนชั่วโมง หลักฐานประกอบการเบิกจ่ายเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ 1. หนังสือขออนุมัติการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ 2. หนังสือขออนุมัติเบิกเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลา 3. แบบใบเบิกเงิน 4. หลักฐานการจ่ายเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ 5. รายงานผลปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ 6. แบบลงเวลาปฏิบัติงาน บัญชีลงเวลาปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ หากมีข้อสงสัยติดต่อกลุ่มตรวจสอบกองบริหารการคลัง กรมประมง โทร 02-562-0600 ต่อ 3409